วันนี้เราก็จะมารีวิวราเมงเจ้านี้นะครับ ราเมงซุปไก่ครับ ดูนี่สิครับ นี่ครับอันนี้มันมีของผมครับ แล้วก็อันนี้คือของคุณครับ แล้วก็อันนี้คือของคุณครับ <laughs> ก็ นี่คือของผมครับนี่คือของคุณครับอันนี้คือของคุณครับ แล้วก็กินกันเลยก่อนนะครับ ว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับ อร่อยมากเลยครับ
ขอเปลี่ยนรีวิวสูตรได้ไหม สูตรเป็ดนะครับ